วิธีสังเกตหนอนเจาะต้นมะม่วงมีวิธีการสังเกตยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการหาหนอนนะครับที่จะมาเจาะต้นมะม่วงทำให้ต้นมะม่วงของเราเนี่ยเสียหายถ้าเราหาไม่เจอนะครับหรือปล่อยไว้มาเจออีกทีนึงตอนที่มันเข้าทำลายรอบต้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ต้นมะม่วงของเราตายนะครับเพราะว่าการเข้าทำลายของหนอนชนิดนี้คือการ กินเปลือกมะม่วงนะครับคือมันจะกินไปรอบๆต้นเพื่อตัด ในเรื่องของน้ำเลี้ยงที่จะส่งไปที่ต้นมะม่วงข้างบนแต่จริงๆคือมันกินเพื่อเป็นอาหารของมันนั่นแหละครับแต่มันจะหมุนวนรอบต้นมะม่วงพอมันกินครบรอบต้นมะม่วงเสร็จแล้วเนี่ยต้นมะม่วงเรามันจะขาดในเรื่องของการที่ว่าการส่งอาหารที่จะขึ้นไปเลี้ยงต้นเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าหนอนตัวเนี้ยมันทำการกัดกินจนรอบต้นมะม่วงแล้วปัญหาส่วนใหญ่ จะเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ใช่สังเกตว่าต้นมะม่วงของเราเนี่ยมันผิดปกติยังไงนะครับ การสังเกตง่ายๆคือ1เราจะพบขุยนะครับเป็นขุยสีน้ำตาล ที่เป็นเส้นไม้เส้นเปลือกนะครับถูกย่อยโดยหนอนพวกนี้นะครับมันจะขับถ่ายและมันจะดันออกมาด้านหลังของ รูของมันนะครับ มันจะดันออกมาและตกลงมาอยู่บนใบมะม่วงหรือบนพื้นให้เราเห็นพอมันโดนความร้อนจากแดดหรือมันโดนอากาศไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเปลือกที่มันถูกย่อยมาเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับถ้าเราสังเกตใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นเป็น สีเหลืองๆเวลามันถ่ายขับถ่ายมูลออกมานะครับแต่ว่า ในกรณีที่มันกินแล้วแล้วมันขับถ่ายไว้นานแล้วมันจะเป็นสีดำๆทีนี้เราก็ต้องไปสังเกตการสังเกตเนี่ยให้ไล่ตั้งแต่โคนต้นไปจนไปถึงกิ่งใหญ่ที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายโดยที่ข้างเปลือกเนี่ยจะสามารถดูได้ก็คือมันจะ มีรูเล็กๆนะครับที่มันดัน เขาเรียกว่ามูลของมันออกมาบริเวณตามเปลือกให้เราเนี่ยทำการ แกะเปลือกออกมานะครับเพื่อที่จะตามรอยของหนอนตัวนี้ว่ามันกินไปตรงไหนให้ ตามรอยไปเรื่อยๆนะครับจนจะไปเจอ ทางตันซึ่งพอทางตันแล้วเนี่ยหนอนเนี่ยมันจะอยู่สุดทางพอดีเราก็จะเจอไอ้เจ้าหนอนหัวดำตัวเนี้ยมันอยู่ข้างใน รูของ ต้นเขาเรียกว่าเปลือกมะม่วงเรานะครับซึ่งมันจะเข้าไปทำลายแล้วคราวนี้มันก็จะเข้าไปทำลายกัดกิน เปลือกของเราจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยเกิดความเสียหายดังนั้นในการกำจัดเราจะต้องมีการมาเขาเรียกว่าค้นหาที่เปลือกนะครับซึ่งบางทีสารเคมีเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะถูกตัวมันได้เพราะว่ามันอยู่ภายใต้เปลือกของต้นมะม่วงของเรา แต่ถ้าเกิดใครมาหาแล้วช้าเกินไปจนเข้าไปสู่ในเรื่องของต้นมะม่วงแล้วเนี่ยเข้าไปเราต้องใช้เป็นสารอะบาเมกตินนะครับผสมน้ำแล้ว ดูด ด้วยสลิงนะครับ อัดเข้าไปในรูในกรณีที่มันเข้าไปที่ต้นมะม่วงแล้วนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปกำจัดมัน ถ้ากรณีที่ว่าเราจะกำจัดได้ทันก็คือเปลือกเนี่ยยังไม่ครบรอบวงต้น แล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ยจะยังไม่ทิ้งใบ ถ้าเกิดมันทิ้งใบแล้วแสดงว่าต้นมะม่วงของเราเนี่ยมันไม่รอดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้สำหรับการสังเกตและการหาหนอนเจาะต้นมะม่วงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ